เรียนดี
กีฬาเลิศ
ประเสริฐวินัย
พวกเราโรงเรียนไทยธรรมคุณวิทยาสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดิฉันนางสาวสุดาศรีหมวดฟ้าค่ะ
ดิฉันนางสาวจุลลักษณ์สีม่วงนกค่ะ
ดิฉันนางสาวจิรภามโนชาติบิวค่ะ
มีครูที่ปรึกษานางสาวกาทิพย์สุรบุตรค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราได้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เกี่ยวกับรายวิชาฟิสิกส์ค่ะ
ค่ะ เรื่องน้ำดูดเทียน เฮ้ย เทียนดูดน้ำ เฮ้ย ถูกแล้ว
พี่โอ๊คคะ วัสดุอุปกรณ์ในการทำเทียนดูดน้ำมีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็มีจานหนึ่งใบและเทียนหนึ่งเล่มค่ะ
ค่ะ
สีน้ำ
ค่ะ
แก้วน้ำ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ
ค่ะ
ไฟแช็กนะคะ
ค่ะ อันดับแรกนะคะน้องบิว
ค่ะ
จุดไฟค่ะ
เทียน จุดได้แล้ว
ต่อไป นำน้ำนี่ค่ะ เทลงไปในจาน
เทหมดเลยนะ
ค่ะ เทหมดเลยค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะนำแก้วมาครอบค่ะ
ครอบไปนะ
ครอบเลยค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ เฮ้ย น้ำเริ่มลดแล้วว่ะ
ค่ะดูค่ะอุ้ยนั่น เห็นเลย
ค่ะน้องบิวปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาสันดาปนะคะเกิดจากการที่ก๊าซออกซิเจนถูกใช้ในการเผาไหม้ ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หลังจากนั้น ความดันของอากาศที่อยู่ในแก้วจะลดน้อยลงค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับการทดลองต่อไปนะคะ จะเป็นการทดลองเรื่องสีเต้นระบำค่ะพี่ฟ้าคะ
สีเต้นระบำค่ะ
แล้วสีเต้นระบำมันเต้นยังไงคะ
พี่นกเต้นยังไงอ่ะ
ได้แบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ จะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
หนึ่งนะคะจะเป็นสีผสมอาหารสีเหลืองค่ะ แล้วก็สีแดง สีเขียวค่ะ
ค่ะ ต่อไปมีนม มีคอนเตอร์บัตชุดน้ำยาล้างจานค่ะ แล้วก็มีจานหนึ่งใบค่ะ
ค่ะ
มีวิธีการทำดังนี้นะคะ อันดับแรกเทนมลงไปค่ะพี่นก เทลงไปจานพอดีค่ะ พอแล้วค่ะ ต่อไปนำสีผสมอาหารค่ะ หยดลงไปค่ะ ค่ะ หยดตามที่เราต้องการค่ะ ค่ะพี่นกค่ะ สีเขียวค่ะ ตามด้วยสีเขียว ค่ะ แล้วเรานำน้ำยาล้างจานหยดลงไปนะคะ ค่ะ ในน้ำนมประกอบด้วยน้ำโปรตีนและแร่ธาตุค่ะ น้ำยาล้างจานจะทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมันเกิดการเปลี่ยนแปลงและแตกกระจายคดเคี้ยวไปมาค่ะ เป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราสามารถล้างจานที่มันๆได้อย่างสะอาดค่ะ
ว้าว สวยจังเลยพี่ฟ้า
โอ้โห ไม่เคยเห็นอะไรขนาดนี้เลยนะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ เรื่องผงฟูเป่าลูกโป่งค่ะ
เป่าลูกโป่งค่ะ และน้องบิวคะ และมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ
และมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ในการทำนะคะ ก็จะมี ลูกโป่งค่ะ แล้วก็ขวดเปล่านะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชู แต่เราก็ใส่สีผสมอาหาร เพราะว่าเพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตค่ะ แล้วก็ผงฟูค่ะ
ค่ะ และมีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
พี่นกสาธิตค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็จะเทน้ำส้มสายชูลงในขวด1/4ของขวดค่ะโอเคนะพี่นกบีบเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ พี่นก บีบเลยค่ะ บีบเร็วๆค่ะพี่นก
อีกค่ะ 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 พอแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำเอาลูกโป่งนี้นะคะ มาใส่ผงฟูค่ะ ใส่พอประมาณนะคะผงฟูค่ะ ใส่นี่ ใส่นี่ใส่นี่ ต่อไปนะคะ เราก็นำลูกโป่งนี้นะคะ มาใส่ในขวดที่เราใส่น้ำส้มสายชูนะคะ
ครอบปากขวดนะคะ
ค่ะ แต่เราอย่าเพิ่งเอาผงฟูลงไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ค่อยๆหย่อน ผงฟูลงในน้ำส้มสายชูค่ะ เห็นไหมคะนี่ ลูกโป่งก็เริ่มโตแล้วสำหรับปฏิกิริยานี้นะคะ เป็นปฏิกิริยาที่ผงฟูนะคะทำปฏิกิริยากับน้ำส้มสายชู จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ จะทำให้ลูกโป่ง ฟูขึ้นค่ะ สำหรับการทดลองวิทยาศาสตร์ของพวกเรานะคะ ได้เดินทางมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ และขอขอบพระคุณอาจารย์ประกาศทิพย์สุรบุตรนะคะ ที่ได้ให้คำปรึกษาในการทำโครงงานในครั้งนี้ค่ะ เรียนดี
กีฬาเลิศ
ประเสริฐวินัย
ขอขอบคุณค่ะ
เทนมลงไปในจานแก้วค่ะ
เฮ้ยเพื่อน
เอาจริงจ้ะ
โอ้ยอุปกรณ์ ค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์ของพวกเรานะคะ ได้เดินทางมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ และขอ
Yeah. What about you? I think so.
Are you ready?
Hey! What's the man? What's the girl? What's the man? What's the man? What's the girl? Yeah. Oh yeah.
Duh. Wow.